Martinelli Army EP ที่ 37 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆในช่วงเทศกาล Serie A Team of the Season ด้วยนะ จริงๆอ่ะ EP เนี้ยมันจะต้องอยู่ในช่วงเทศกาล Serie A Team of the Season แน่นอน แต่ว่าผมมาอัดคลิปเนี้ยอยู่ช่วงตอนเวลา 5 ทุ่มนะครับ อีก 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เทศกาล Serie A Team of the Season ก็จะมานะครับ เดี๋ยวก็รอดูกันด้วยนะครับ ว่าจะมีตัวอะไร แต่ว่าที่ผมเข้ามาในเกมก่อนตอนนี้เพราะว่า EA เนี่ยมันได้ปล่อยในแฟลชอัปเกรดมานะครับผมก็ได้ไปทยอยทำมาแล้ว1อันนะครับ เปิดก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของวันนี้กันนะ 3 2 1 โอกาสสุดท้ายที่จะได้เอ็มบัปเป้กับเมสซี่ ไม่ ไม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรื่องราวของวันนี้จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวไปเลยกันเลยครับเพื่อนๆ let's go FUT Cheap Coin ร้าน FIFA Cheap Coin เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวมันก็คงมีมาให้ทำอีกนะครับเพื่อนๆ ระหว่างรอก่อนที่จะอัปเดตก็เดี๋ยวไปนั่งเล่น Division Rival รอแล้วกัน หน้าตาทีมตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ อัปเดตล่าสุดจาก EP 36 ที่ได้เรนาโตซันเชสมาเนาะก็วันนี้เดี๋ยวได้ลองกันเต็มๆด้วยนะครับ วันนี้เราตั้งใจว่าจะเก็บ Division Rival ให้ได้คะแนนคัดฟุตให้ผ่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาชนะให้ได้อีก 3 เกมนะครับ เพื่อจะผ่านในส่วนของ Objective ตรงนี้ก็จะได้เปิดในส่วนของ Player Pick 1 4 84 บวก Player Pick นะครับ แล้วก็ได้แพ็ค 85คูณ2ด้วยนะ ไปลุยกันเลยเพื่อนๆนะครับ
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson,
บัต เล่นโอเค โอเค โอเค <laughs> นี่ทีมเพื่อนๆมือใหม่ของแท้เลยนี่นะ
and we have a fully coming up for you. What do you anticipate
โอเคขอบคุณครับ
lineup for the football pies? Alexander Zinchenko starts. Oh, big moment here, Derek.
โอ้แนะนำการ์ดอย่างเดียวไม่ได้เปิดแพ็คเลยส่วนใหญ่นะ เอาจุดโทษดิเพื่อนแบบนี้
Poor timing, and some will argue that he was asking for a yellow card.
มาเกฮี
Well, a clear and early statement of intent from the referee.
เจเจ มือยิงฟรีคิกอันดับหนึ่ง
It's a booking, Stuart.
Well, the referee has been absolutely clear.
ประมาณนี้แล้วกันอะ
He's not going to mess around here.
ลม9 backspin โอ้โห ปังยา
Beauty. Excellent technique.
โอ้โห เจเจ power spin tomahawk
Mbappe. And the advantage accrued. Can he take the chance?
ปังยา
There it is! 3 goals in front now.
<laughs> วู้ ฮู้ โอเค เกมแรกของวันนี้เรียบร้อย ไปต่อนะครับเพื่อนๆ ยังไม่อัปเดตก็เล่นไปก่อน
Commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
โอเค สบาย สบายเหมือน
And what we have coming up is an intriguing contest in Division 1
เดินเล่นอยู่ที่สวนหลังบ้าน ดิวิชั่น 5 มีความสุขจริงๆกับดิวิชั่นนี้
Well, thanks, Derek, as always.
ใครจะขึ้นจะขึ้นไปเลย ผมจะอยู่ที่นี่แหละ ผมจะชิวๆอยู่แถวๆนี้แหละ
Mbappe.
เนี่ยผมก็ไม่ติดแต่ลูกเนี้ยแต่ก็เข้า
And there it is!
อ้าฮะ
Marco Verratti.
ฮึบ
Oh, he looks threatening.
โอ้ยโอ้ยปังยา <laughs> วันนี้ปังยากันทั้งวัน
Stopping now.
มาเตเน่ ใช่ไหม
Martinelli, can he put it away?
น่าสนใจเหมือนกันเวลติ
Ready with his
ไปต่อนะครับ น่าจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนอัปเดตแล้วแหละ มี Haaland Team of the Year ด้วยนะครับ โหดมาก
Today, Aaron Ramsdale as the goalkeeper. Marquinhos plays with Presnel Kimpembe in central defence.
Oh, can he finish it?
มาดิ
A goal in the early stages.
ผมก็เยอะ โอ้โห มาอีกแล้ว
And in with a real chance. And a goal! Son, can he do it to take the lead?
อู้อู
Mbappe. Mbappe!
อู้หู
Most of the ball, and they've made good use of it. They really have played some good attacking football, and they look like scoring more.
สี่ไปเลยไหมล่ะเพื่อน หลังจากเล่นไป3เกมนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวแวะไปทำแฟนอัปเกรดอีกรอบนึงก่อนนะครับ น่าจะรีมาให้ทำอีกรอบแล้วนะครับ จัดไปดี 85คูณ5อันสุดท้ายแบบจริงๆ โอเค โอ้โจนาธานคาส อันนี้ดีนี่ ตัวนี้ดีนี่ เฮ้ย ตัวนี้แจ่มเลย โอเค ถือว่าปิดได้สวยสำหรับเทศกาลลีกเอิงนะครับกำลังอยากได้พอดีเลยแบ็คขวา โอเคได้อยู่ดิเชนโก้แล้วก็ใส่เคาส์ไปแทนเจม ขายเจมไปก็ได้เงินกลับมาอีกหน่อย โอเคครับเพื่อนๆ และตอนนี้เทศกาล Serie A Team of the Season ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านเที่ยงคืนไปแล้วนะ ก็จะมีตัวอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับลาเฟล เลอาโอซิมเพน stat 97 ทั้งคู่เลยนะ คาวิชาคารัสเคเลีย 96 นะครับ แล้วก็มี 95 3 ตัวเปาโลดิบาร่าที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยนะ บาเรล่า 95 ลาวตาโรมาติเนส 95 เตโอเฮอร์นันเดส 94 ลาบิโอ 94 แถวบนทุกตัวเนี่ยแจ่มๆ ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะ ไหนจะมีสมอลลิง เบรเมอร์ เชสนี่ ดิโรเลนโซ โตนาลีอันนี้ก็แจ่ม การ moment มา 3 ตัวนะครับ เป็นเอ็งเคิลเนมาเรียสัต93 โตโมลี่ 92 แล้วก็จวนโกราโด 91 นะครับเดี๋ยวพาไปดูใน SBC กันหน่อยว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของทางด้านลูกากูนั่นเองนะครับ stat 92 นะครับเพื่อนๆนะ skill 4 weak 5 high low ขาซ้ายนะครับ ก็คงไม่ได้ทำหรอกเนาะสำหรับ IDRTG แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดได้ตัวอะไรแจ่มๆมาอาจจะต้องเปลี่ยนทีมก็อาจจะวนกลับมาทำได้นะลูกากูนี่ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ราคาค่าทำอยู่ที่ 150,000 coin เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใช้งานนะ เพื่อนๆคนไหนอยากลองจัดหรือชอบลูกากูเป็นพิเศษก็ลองจัดมาทำกันได้นะ ใช้แค่2 squad เอง 84 กับ 87 นะครับการ SBC Player of the Month เนี่ย ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ที่มาใหม่ตั้งแต่วันก่อนแล้วนิโคลัสแจ็กสันนะครับ stat 89 ของเบียริลบูยาเย่เดียนะครับกองหน้าของซานลิตาน่านะครับ stat 89 อันนี้เราก็เอาทำไปเล่นโหมด cup ได้นะถ้าเราอยากจะเล่น high medium ขาขวา skill 4 weak 4แต่จริงๆอ่ะมันมีการ์ด SBC ที่อยู่ในส่วนของไอ้พวกทีม Serie A อีกเพียบเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นโหมด cup อะไรเงี้ยเราก็มาไล่ทำได้นะครับ Flash Upgrade มาอีกรอบแล้วนะครับ อย่างนี้เราต้องทำแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 88 FIFA World Cup Fantasy Foot Trophy Titan ก็มาอีกแล้วไอ้แพ็คหลอกนี้นะครับ ไม่เข็ดไม่หลาไม่จำจริงๆนะครับ Daily Login มาแล้วด้วยนะครับ มาอีกรอบหนึ่งของวันใหม่ แล้วก็มี Draft Token Upgrade มาให้เราเก็บโทเค็นกันอีกยาวๆ เพราะว่ามันจะมี Objective เกี่ยวกับการเก็บโทเค็นแล้วได้ XP ได้แพ็คอีกเพียบเลยนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกันด้วย เราไล่ทำตาม step ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Daily Login นะไป Daily Login วันที่ 15 นะครับ เราได้ 84คูณ3 1 อันด้วยนะครับ เดี๋ยวได้เปิดการหาการ์ดไปทำใน Flash Upgrade นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมพามาดู Objective ก่อนนะครับ ของวันนี้นะก็จะมีในส่วนของการ์ด Objective รอริเลนเต้นะครับ จากซัสซูโลตัวนี้ก็มี EXP ด้วยนะ แต่ว่าผมคงอาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดนะ อาจจะมาเอาแค่ XP เฉยๆเพราะเราอยู่ได้ XP อยู่แล้ว อันนี้ก็ไปทำ7ประตูนะครับ ด้วยนักเตะจากทีม Serie A ใน rank หรือใน Squad Battle ก็ได้นะครับ เกมเดียว7ลูกเลยก็ได้ผ่าน XP แล้วนะ นี่ครับ ก็คือในส่วนของ Team of the Season Draft Dive ตรงนี้นะครับ ไปเล่น FUT Draft นะครับโหมดออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ได้นะเนี่ยจะมี XP เต็มเลยแล้วก็แพ็คอีกนะ เนี่ยเล่น 1 เกมเล่น 6 เกมนี่ XP 3 อันนี้ก็ล่อไปเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆ 3,700 EXP แล้วสวยมากเรากำลังต้องการ XP สุดๆนะครับ แล้วก็จากการเล่น 2 เกมได้แพ็คเนี่ยเห็นไหม83คูณ2 8 Serie A จากการเล่น 4 เกมนะครับ เล่น 10 เกมได้ 81คูณ11 โอ้โห สุดยอด ชนะ 3 เกมได้ Player Pick 1ใน 3 84 บวกชนะ 5 เกมได้ 85คูณ3อีก แล้วก็ถ้าชนะ 10 เกมเนี่ยได้ในส่วนของ 84คูณ2แล้วก็การ์ด Team of the Season โรมักโนลี่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าในส่วนของไอ้ win ที่ 10 เนี่ยมันบอกว่าต้องเป็นออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ถ้าชนะในออฟไลน์อันนี้ไม่นับนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ win ที่ 20 ก็ได้ 84คูณ2และถ้าเกิดเก็บครบ 20 win ก็มาได้ในส่วนของ 85คูณ5ด้วยนะครับ สุดยอดมากๆ แล้วก็ Serie A ครับก็มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย รอบนี้เอาแค่ 8 win เท่านั้นเองนะครับ วันหนึ่งเล่นได้ 5 เกม ในโหมด Team of the Season One League นะครับจัดนักเตะทีม full Serie A ซึ่งเราจะต้องทำทีมกันแน่นอน เดี๋ยวก็คงจะหาตัวอะไรมาเล่นแบกเก็บการ์ดนะ เพราะผมอยากได้เปิดแพ็คการันตีอยู่แล้วตาม step แล้วมันก็ได้แพ็คตรงนี้ด้วยไง ชนะ 4 ได้ 84คูณ5ชนะ 6 ได้ 85คูณ3แล้วก็ชนะ 8 ได้ 83คูณ10 อันนี้ดีมาก แล้วไหนจะได้ XP อีกด้วย ไม่มีทางพลาดอยู่แล้วนะครับ 84คูณ3การ์ดใบแรกในช่วงเทศกาล Serie A Team of the Season ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูแพ็คที่อยู่ในตรง store บ้างนะครับ น่าจะมี 10 coin มาให้เปิดอ่ะไปเลย 10 coin come on ตัวอะไรเอ่ย เอาหมดนะตอนนี้มีแพ็ค starter นะครับเพื่อนๆ 15,000 coin อ่ะ ลองดูดิ ไม่ได้ เราจะมาเอาตัวโลตั้งหากล่ะดิบาร่ามา อุ้ยเราตาโลมาติเนสนี่เราไปใช้เล่นในครับกันเอาอีกตัวหนึ่งมา กิมบินแจเอาเชดนี่ดีกว่าเราเอาการ์ดไปทำ flash upgrade กันดีกว่านะครับเพื่อนๆที่ได้มาเมื่อกี้นะจัดไปยอมเสียมาควินยอสตัวสีน้ำเงินไปเลยเนาะผมเลือกที่จะเก็บเวอร์ชั่นสีแดงเอาไว้นะเพื่อนๆที่เราได้ซ้ำมานะครับเจอกันมาควินยอสนางควินยอสนะช่วยเรียกตัวแจ่มๆมาให้เราหน่อยนะเอาเซิร์ฟเน่าไป <laughs> เล่นซะผมเด้งออกมาเลยนะ85คูณ5 come on ไม่ได้ไม่ไง โอ้ my god โอ้โหอะไรอ่ะสองซองไม่เห็นหัวใครเลยครับโอเคเพื่อนๆเมื่อกี้ผมได้ไปปั่นโหมด FUT Draft มาบ้างแล้วนะครับก็ได้ในส่วนของแพ็คมาเปิดกันด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับเหมือนเลเวลผมจะ up หรือเปล่ามาที่เลเวล29ด้วยนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาอีกนิดนึงและได้ rare mega pack มาเปิดอีกหนึ่งอันด้วยนะครับ rare mega pack นะครับจากเลเวล29ก็ไม่มีครับ83 double pack จาก draft นะครับ ก็ยังไม่มีเดี๋ยวเราเอาการที่เราได้ทั้งหมดไปทำ flash upgrade อีกรอบดีกว่ารู้สึกว่าเหมือนจะมาใหม่แล้วนะ flash upgrade ได้เลยโอเคเรียบร้อยไปเปิดกันในที่สุดก็ต้องมาสักทีแหละตัวแรกโอเคตัวแรก โอ้ my god ตัวหลอกครับสองตัวเลยเหรอ โอเค 2 in 1 โอ้โหทิวลี่ทวินจริงๆนะครับหลังจากเมื่อกี้เปิดไปได้คู่หูวัยรุ่น team of the season ตุรกีนะครับมันมาให้ทำอีกรอบนึงก็จัดอีกทีนึงแล้วกันนะครับถือว่าส่งท้ายน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วมั้งที่มันจะใส่เข้ามาให้นะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างไปครับ85คูณ5ไม่โอ้ my god เสียเวลาเสียตังค์โง่สรุปว่าวันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับนี่ผมเล่น Division อีกแค่ตาเดียวก็พอนะครับเพื่อนๆนะชนะ Division ตาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาคัด FUT เลยนะครับใน EP นี้เนาะไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็น่าจะเก็บคะแนนได้นะครับเพื่อนๆนะ
Special day. This his debut match. Stuart, what should we expect to see from him?
Well, I'm
Oh, opportunity here.
ไม่โดนนำ1-0จนได้ชุกุเวเซ่
Create something.
ปุ๊บ1-1
Level the game. The
เอ็มเพพาว
Marco Verratti. Mbappe.
ขยับโกทำไมหนูฮะขยับทำไม
Game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack.
มาดิ
In it goes!
พี่ผมไปไหนวะอะไรเงี้ยโอ้จุดโทษ
And the referee's verdict is penalty kick. And Has been judged to have been a bookable offence.
Well, I think the ref.
มาดิ เอ้า ผมขึ้นดิวิชั่น 4 แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่อยากขึ้นเท่าไหร่เลยจำใจต้องขึ้นมา สามารถคัด FUT Champ Playoff ได้แล้วเดี๋ยวไปลุยคัดกันเลยดีกว่านะครับ
Ready with his
แซมบ้า มาดินี่ มาควินยอสโมดิก เป็นเซมมา เอปเป้ โอ้ย โหดมากเลยอะทีมนี้ เอา
A glorious chance.
เชียร์โดนนำแล้วครับ
Martinelli. Well, the supporters think it's on.
มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน ตีเสมอ
To cut it out.
มาดิ มาดิ แซง แซง ผมแซง เย้ <laughs> มาดิเพื่อน คนจะชนะยังไงมันก็ชนะเว้ย ปล่อยให้เขานำมาตั้ง70 นาที
Such control. That's a brilliant goal.
เย้รัวๆ <laughs> 3 ลูกรวด ไปต่อกันครับเพื่อนๆ ต้องการอีก 3 win นะ โอเค
Duties with me today, Stuart Robson. And what we have
โอเค ปักเข้าไป 1-0
Kylian Mbappe.
ไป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 มาติเนลลี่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 หลอกหนึ่งที กลับมาที่ไวรัตตี้ไวรัตตี้ โอเค 2-0 รอ โอ้โห โดนไล่มา 2-1 มาดิเพื่อน ไล่กับบอลทำไม รู้จักเจเจโอโกชาหรือเปล่าล่ะ ต้องไปโอ้โห ไม่
Comfortably.
อย่างถ้าไม่มีสัญญาณก็ยังย้ายได้อยู่แต่มันก็วุ่นวายมากนะครับ โอเค
Defenders need to cover.
<laughs>
Well, a joy to watch. Might it be Mbappe?
<laughs> นึกว่าจะยิงแดงแล้วนะครับ สุดท้ายก็ยังเข้าอยู่ดี <laughs> อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ผมว่าผมยิงแป๊กนะเมื่อกี้ เอาอะไรวะเนี่ย โอเค เอาก็เอาครับ เซเก้น โอเค เริ่มเบาหน่อย ใส่อาร์ไนมาด้วยครับ โอ้โหย
Renato Sanchez, and not cleared away properly.
ไม่ จุดโทษ เตอร์สเตเกน
This to make it 1-0.
<laughs> ขยับนักมึงโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาอยู่นั่นน่ะยิงตรงกลางแม่ง 1-0
Something happened.
ฮะ What is this?
A back and forth sort of match. Now they're
ไม่เอานะเพื่อนเวอร์เกิน อยู่ดีก็มงย้อยเข้าไปเฉยเลยนะ อานาย
again at 1-1.
โอ้โห ได้เหรอเมื่อกี้ ใช่เหรอ
Kylian Mbappe.
แปลก มาดิเพื่อน
Took his goal well and was a
โอ้ my god โดนตีเสมอโอ้โห ต้องต่อเวลาครับเพื่อนๆแย่จัด
They're trying to get right into his face. The counter-attack is on, options available. Can they keep it going? Must take the lead here.
มาดิเพื่อน yes
It has been coming.
มุสซา ฮ่าออกไปเลยใช่ไหมล่ะเพื่อน ฮะก็แค่นั้นละ win ที่3เขากด Alt F4 ออกไปเลย <laughs> ขอบคุณ โอเคเพื่อนๆ หลังจากเมื่อกี้ที่เล่นไปนะครับ ผมยังคัด FUT ไม่ผ่านหรอกนะ มันเหลือ 5 เกม ผมต้องการอีก1 win นะครับ แต่ว่าผมมาผ่านในส่วนของ quest ในการเก็บชัยชนะในโหมด FUT Champ Playoff 10 win เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมารับของรางวัลตรงนี้ เปิดกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ของ win ที่ 10 นะครับ 1 ใน 4 84 บวกอ่ะเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย เล่นมาตั้ง 10 win ดูซิว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ3 2 1เฮ้ย มึงเกะอะไรกูปะเนี่ย โอ้ยปวดมือ84หมดเลย หมดอารมณ์ไปเล่นต่อเลยแม่ง โอเคนะครับ ยังมีอีกแพ็คหนึ่งให้มันแก้ตัวนะครับสำหรับ 85คูณ2นะ ผมว่าผมคงพอแหละสำหรับ EP นี้ เดี๋ยว EP หน้าค่อยมาต่อเล่น FUT Champ กันแล้วมันคัด FUT เหลือตานึงด้วยไง นะครับอ่ะ85คูณ2ดูที่ว่าจะได้ตัวแรกแล้วหรือยัง ไม่ได้ครับ กูตัว How are you doing? Oh my god ไม่คุ้มเลยนะครับ กูตัวกุนโดกันใจร้ายมาก นี่อะไรเนี่ยเพื่อนๆ อุ้ย Serie A Player Pick นะครับอ่ะลองหน่อยซิ15,000 coin น่าจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วไม่รู้ว่า tradable หรือเปล่านะครับ แง tradable แต่ว่า ไม่ดีเลยอะให้โอกาสอีกทีหนึ่งแล้วกัน ผมทำไปทำไมอะ ลูก มันเกลียดผมแล้วอย่างเงี้ยนะครับหยุดก่อนดีกว่าเพื่อนๆก่อนที่ตังเราจะหมดนะโอเคครับเพื่อนๆแล้วสำหรับ Martinelli Army RTG EP ที่ 37 ในช่วงเทศกาล Serie A Team of the Season ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะสัปดาห์นี้เปิดไม่ดีเลยอ่ะมีเค้าโครงว่าลางจะไม่ค่อยดีในช่วงเทศกาล Team of the Season Serie A เน้นนุ่นเนี่ยเพราะวันแรกเปิดมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยไงเดี๋ยวใน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองทำทีมนะครับไปเล่นในส่วนของ Serie A Team of the Season ครับแล้วก็เดี๋ยวไปเล่น FUT Champ ด้วยคงไม่เล่น EP เดียวจบเหมือนรอบวันก่อนแล้วมาเล่น FUT Champ สัก 5-6 เกมก่อนแล้วก็อีก EP หนึ่งค่อยมาซัดให้จบนะครับหวังว่าเทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลที่ดีอีกสักหนึ่งทีนะเตโอเฮอร์นันเดสกับดิบาร่านะ2ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วเพื่อนๆล่ะอยากได้ตัวอะไรมากที่สุดขอสัก top 3ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเอาผมก่อนนะ top 3ผมอันดับ1ดิบาร่าอันดับ2เตโอแล้วก็อันดับ3เป็น ลาเฟลเลอาแล้วกัน <laughs> ขอมากไปไหมเนี่ยนะครับ แล้วของเพื่อนๆล่ะ มีตัวอะไรบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coin เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ